เฮ้ย จะเสร็จกี่โมงเนี่ย
เออ นั่นดิ
ทำไมโปรเจกต์นี้มันยากจังวะ
เอาน่าช่วยๆกันเดี๋ยวก็เสร็จ เฮ้ย แฟนโทรมาว่ะขอตัวรับสายแป๊บนะ
อืม
ไหน เลิกงานแล้วให้รีบกลับบ้าน บอกกี่ครั้งไม่รู้จะจำได้ไงฮะ
เออคือ ผมทำโอทีอยู่กับเพื่อนๆนะครับ
บริษัทมีอะไรดีนักหนา เลิกงานแล้วทำไมไม่รีบกลับ ฉันให้เวลาคุณสิบห้านาที ถ้าไม่ถึงบ้านเจอดีแน่
ใจเย็นๆก่อนสิคุณ
เออไนท์กลับก่อนก็ได้นะ
นั่นดิ เราว่านายรีบกลับเถอะ เดี๋ยวงานที่เหลือเดี๋ยวพวกเราจัดการกันเองได้
ไม่เป็นไรหรอกรองานเสร็จก่อนค่อยกลับพร้อมกัน เรื่องแฟนอะเดี๋ยวเราไปเคลียร์ที่บ้าน
เอ้ยเราว่านายรีบกลับก่อนเถอะ เรื่องงานอะไม่ต้องเป็นห่วงเลยเดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะช่วยกันเอง
อืมใช่ใช่กลับเลย
ก็ได้ งั้น ผมขอตัวกลับก่อนนะ ขอโทษด้วยนะทุกคน
ไม่เป็นไรเลย
โอ้แฟนนายนี่ดุเหมือนกันนะ เลิกงานปุ๊บก็ต้องกลับบ้านเลย กลับไม่ถูกเวลา โทรตามอีก <sighs>
ได้แฟนแบบเนี้ยก็ไม่ไหวนะ
เออแต่ฉันน่ะได้ยินมาว่าแฟนไนท์อ่ะเขารวยมากเลยนะทุกคนแล้วก็ ไนท์ก็ต้องอยู่ภายใต้อำนาจของแฟนเชื่อฟังทุกอย่างเลยนะเว้ย
แต่ถ้าผมนะได้แฟนรวยๆนะ ผมก็ยอมอยู่ใต้อำนาจแฟนเหมือนไนท์เหมือนกันนั่นแหละ
แหมอยากได้แฟนรวย เอาให้ได้สักคนหนึ่งก่อนค่ะ รวยไม่รวยว่ากันอีกทีนะคะ
เฮ้ย
เราส่งข้อมูลมา
ยังมัวแต่เมาทำกันให้เสร็จแล้ว
เออเออเออ
หิวข้าวตายอยู่แล้วเนี่ย
เมื่อไหร่จะเสร็จก็ไม่รู้เนี่ย
ตรงไหมเนี่ยตรงเนี้ย
เอาเว้ยไม่เมาไม่กลับเว้ย
เต็มที่เต็มที่ชนแก้ว หมดแก้วนะเว้ย
เลิกงานทำไมไม่กลับบ้าน นี่พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินเลยนะ เมื่อกินเหล้ากับเพื่อนแล้วเหรอ คุณทำแบบเนี้ยหมายความว่าไง
พวกผมเพิ่งมาถึงกันอะ อาหารที่สั่งไปอะยังไม่ได้เลย
นานๆกินข้าวกับเพื่อนทีคงไม่เป็นอะไรมั้ง
เออคุณคะ ฉันว่าคุณปล่อยปล่อยนายบ้างก็ดีนะคะ ที่ผ่านมาเพื่อนๆที่ทำงานก็เข้าใจคุณสองคนมาโดยตลอดเลยนะคะ ถ้าคุณไม่ให้เกียรตินายแบบเนี้ยระวังเขาจะทนคุณไม่ได้นะคะ
งั้นเหรอ ดูสิ ว่าระหว่างฉัน กับกินข้าวกับเพื่อนเนี่ยคุณจะเลือกอะไร
เอา รีบตามไปสิเร็ว
เออไนท์ไว้วันหลังค่อยมาดื่มด้วยกันใหม่ดีกว่า มึงรีบตามแฟนมึงไปเลยไป
คุณรอผมก่อน คุณ พอเถอะคุณ เลิกโกรธผมได้แล้ว
ฮัลโหลค่ะไนท์
คุณ วันนี้ชาติกับตี้อ่ะเขาชวนผมไปกินข้าว อาจจะมีดื่มกันด้วยนะ
คุณไม่ไปไม่ได้เหรอคะคุณดื่มไม่ได้นี่
นั่นน่ะสิ งั้นเอาอย่างนี้ไหม
อืม โอเคค่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวจุ๊จัดการให้ค่ะ เป็นไงบ้างคะจุแสดงดีไหม
คุณแสดงเก่งมากๆเลย เพื่อนผมแต่ละคนนะทำหน้าเหวอเลยอ่ะ ผมว่าต่อไปนี้พวกเขาคงไม่กล้าชวนผมดื่มอีกแล้วล่ะ
ดื่มดื่มดื่ม คุณจำไว้ให้ขึ้นใจเลยนะคะว่าคุณอะดื่มไม่ได้ โรคกระเพาะของคุณอะอาการแย่ลงทุกวัน
แล้วเมื่อไหร่มันจะหายนะ
โอ้โอ้โอ้อย่าเศร้าเลยนะคะ ดูแลตัวเองดีๆอ่ะเดี๋ยวก็หาย ปะ เรากลับบ้านไปกินอาหารจืดๆที่คุณกินได้กันดีกว่าฉันเตรียมไว้ให้แล้วค่ะ
ไป เออคุณ ที่เราทำแบบเนี้ยคุณไม่กลัวเพื่อนๆผมจะมองคุณไม่ดีเหรอ
เวลางานคุณก็ทำงานอย่างเต็มที่ เลิกงานคุณก็ต้องได้กลับบ้านสิคะ ขืนคุณทำโอทีบ่อยๆอ่ะ คุณก็จะได้กินข้าวไม่เป็นเวลานะ แล้วถ้าคุณได้ไปดื่มกับเพื่อนๆอีกอ่ะ เมื่อไหร่โรคกระเพาะของคุณอ่ะจะหายนะคะ ร่างกายของคุณอ่ะจะไม่ไหวเอานะ ไม่ว่าคนอื่นจะคิดยังไงนะคะ ก็ช่างเขาเถอะ ขอแค่คุณอ่ะเข้าใจในสิ่งที่ฉันทำก็พอ
ผมขอบคุณคุณมากๆเลยนะที่ดูแลผมเป็นอย่างดีอ่ะ เราอธิบายทุกอย่างให้คนทั้งโลกฟังไม่ได้ และต่อให้ทำได้ ก็ไม่ใช่ทุกคนจะเข้าใจ